ชีวิตเราต้องพร้อมสำหรับทุกเรื่องไม่คาดฝัน เลยเลือกคันนี้ที่มีเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบ เส้นทางไหนก็กล้าไป ใหม่ NISSAN นาวาร่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับผมเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้มาแล้วครับกับงาน Motor Show ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ มากันแล้วครับกับ งานใหญ่แห่งปีนะครับ ก็ วันนี้ผมอยู่บูธ NISSAN ครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมเจ้า ยีราฟแคระตัวนี้ บอกเลยว่าแต่งสวยมากนะครับ NISSAN ตั้งใจแต่งให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ